สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการจื้อศาสตร์ จัดซื้อในช่วง แฟนพันธุ์แถจัดซื้อค่ะ เป็นรายการที่จะมาเฟ้นหานะคะ คนที่รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับการจัดซื้อค่ะ เราจะมาเริ่มการแข่งขันกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกนะคะคำถามคือ ตัวเลือกใดที่ไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำเมื่อได้รับสินค้าไม่ตรงกับคำสั่งซื้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ติดต่อขอเปลี่ยนสินค้าค่ะ ข้อที่2นะคะทำหนังสือบอกเลิกสัญญาและขอคืนเงินค่ะ ข้อที่3นะคะ ไปหาสำนักงานเพื่อกล่าวโทษค่ะ และข้อที่4คือขอคืนเงินค่ะ ให้เวลา คิดคำตอบนะคะ หมดเวลาค่ะ ขอให้ทุกท่านชูคำตอบได้เลยค่ะ และคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือ ข้อ3ค่ะ ขอให้ผู้ที่ตอบถูกนะคะ อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมถึงเลือกข้อนี้
ค่ะ ก็การไปกล่าวโทษที่สำนักงานนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะอะไรเราเป็นใครนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรค่ะ
แต่เขาส่งผิดนะคะ ไปเลยค่ะ
ก็เจร
แกก็ส่งผิดได้ยังไง คือฉันสั่งแบบ ฉันสั่งตามตรงเป๊ะๆก็ส่งผิด
ก็คุยกันได้ไหมคะ
ทุกคนต้องใจเย็นๆนะคะฟังพิธีกรด้วยนะคะ
ไม่แล้วไงคะจะทำตัวไม่มีมารยาทเหรอคะ
ผู้ที่ตอบถูกนะคะ เชิญอธิบายข้ออื่นเพื่อให้ผู้แข่งขันท่านอื่นได้เข้าใจเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ค่ะ ข้อ1นะคะ เปลี่ยนสินค้าค่ะ เป็นสิ่งที่เราทำได้ค่ะ โดยเราสามารถติดต่อกับร้านค้าให้สามารถเปลี่ยนสินค้าได้ค่ะ ข้อ2นะคะ คือการทำหนังสือยกเลิกสัญญาค่ะ อันนี้คือเราสามารถบอกเลิกสัญญาได้เลยในตามกฎหมายนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายค่ะ แล้วก็ข้อ4ค่ะ ขอคืนเงินค่ะ เราสามารถติดต่อกับทางร้านค้าเพื่อขอคืนเงินได้เลยค่ะ
อธิบายได้ครบถ้วนมากเลยนะคะ เราจะไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งที่นักจัดซื้อควรมี ยกเว้นข้อใดคะ ตัวเลือกที่1นะคะ บริหารเวลาเป็น ตรงต่อเวลา ตัวเลือกที่2นะคะ จัดลำดับความสำคัญของงานเป็นค่ะ ข้อที่3นะคะ ต่อรองราคาให้ได้ราคาที่ถูกที่สุดค่ะ ข้อที่4นะคะ มีข้อมูลรอบด้าน ประสบการณ์เยอะค่ะ ให้เวลาในการคิดคำตอบนะคะ หมดเวลาค่ะ ขอเชิญทุกท่านโชว์คำตอบที่ตัวเองเลือกค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ3ค่ะ ขอเชิญคุณเตยนะคะ เป็นผู้อธิบายข้อนี้ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากราคาสินค้าที่ถูกก็ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพสินค้าจะดีตามนะคะ เราต้องการสินค้าที่มีราคาเหมาะสมและคุณภาพที่เหมาะสมเช่นกันค่ะ
แต่คุณเตยคะคุณลืมไปหรือเปล่าคะว่าถ้าเราลดต้นทุนได้เท่าไหร่ กำไรก็จะได้เท่านั้นของบริษัทค่ะการที่เราได้สินค้าที่มาราคาถูกที่สุด แน่นอนค่ะกำไรก็จะตามมาเท่านั้นค่ะ
ท่านพิธีกรคะรบกวนตรวจสอบคำตอบให้ทีนะคะ คือตอนนี้เริ่มงงกับคำตอบแล้วว่าถูกไหม
ผู้เล่นท่านไหน ต้องการอธิบายเพิ่มเติมไหมคะ ขอเชิญคุณแบมอธิบายต่อได้เลยค่ะ
การที่เราจะเลือกซื้ออะไรเข้ามาใช้ภายในองค์กรเรานะคะ เราจะต้องดูที่คุณภาพให้สมเหตุสมผลกับราคาค่ะ เพราะว่าบางทีเราเลือกที่ราคาถูกเกินไปใช่ไหมคะ อาจจะไปเอาเปรียบซัพพลายเออร์ได้ และเราอาจจะได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพค่ะ
ค่ะ ไปกันที่ข้อต่อไปเลยนะคะ คำถามก็คือ การจ้างเอาท์ซอร์สส่งผลดีแก่องค์กรในทุกด้าน ยกเว้นข้อใด ตัวเลือกที่ 1 นะคะ ลดการดูแลบริหารจัดการพนักงานค่ะ ตัวเลือกที่ 2 นะคะ เพิ่มประสิทธิภาพของสินค้าและบริการค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ การบริหารงานมีความยืดหยุ่น เนื่องจากเอาท์ซอร์สจะทำหน้าที่ตามที่องค์กรมอบหมาย องค์กรจะทำหน้าที่เพียงรอดูผลลัพธ์และคอยวัดผลงานค่ะ ข้อที่ 4 เพิ่มต้นทุนภายในองค์กร เนื่องจากต้องจ้างเอาท์ซอร์สเข้ามาบริหารงานในส่วนที่องค์กรไม่ถนัดค่ะ ให้เวลาคิดสักครู่นะคะ หมดเวลาค่ะ ขอเชิญทุกท่านโชว์คำตอบที่ตัวเองเลือกเลยค่ะ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตัวเลือกที่ 4 ค่ะ ขอเชิญคุณแบมนะคะ เป็นผู้อธิบายตัวเลือกที่ถูกต้องได้ค่ะ
ข้อ4เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเพิ่มต้นทุนภายในองค์กรใช่ไหมคะ ถ้าเราจ้าง outsource มา แต่ถ้าจ้าง outsource ออกมาแล้วเพิ่มต้นทุนองค์กรไหนจะยอมทำถูกไหมคะ จ้างมาก็ต้องลดต้นทุนถูกไหมคะทำให้ประสิทธิภาพงานดีกว่าเดิมแล้วก็ลดต้นทุนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ4ค่ะ
ดำเนินมาถึงข้อที่ 4 กันแล้วนะคะ คำถามในข้อนี้คือ ข้อใดต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่นักจัดซื้อไม่ควรทำค่ะ ตัวเลือกที่ 1 นะคะ ศึกษาข้อมูลของสินค้าอย่างละเอียดจากผู้ขายที่เสนอมาค่ะ ตัวเลือกที่ 2 นะคะ ตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าโดยพิจารณาที่ราคาอย่างเดียว และคาดหวังกับผู้ขายให้ส่งของได้ทันเวลาตลอดค่ะ ตัวเลือกที่ 3 นะคะ ผูกสัมพันธ์กับผู้ขายเพื่อให้ทราบถึงสภาพกิจการของผู้ขายรายนั้นๆค่ะ ตัวเลือกสุดท้ายนะคะ มีรูปแบบฟอร์มการสั่งซื้อที่เป็นมาตรฐาน มีการบันทึกผล กำหนดส่ง จำนวน และการทำสัญญาค่ะ ให้เวลาในการคิดคำตอบนะคะ ขอให้ทุกท่านโชว์คำตอบได้เลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ ก็คือ ข้อ 2 นั่นเองค่ะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ตอบถูกกันหมดเลย สมเป็นแฟนพันธุ์แท้นักจัดซื้อค่ะ ขอเชิญตัวแทนในการอธิบายคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
สำหรับดิฉันนะคะที่ตอบข้อ2นะคะก็เพราะว่าเราเป็นนักจัดซื้อที่ดีใช่ไหมคะเราควรมีแผนสำรองนะคะเพื่อที่ว่า เราจะได้หมุนเวียนของภายในองค์กรเราได้อย่างให้ตรงเวลาแล้วก็ส่งของให้ลูกค้าได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ดำเนินมาจนถึงข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะคำถามของข้อสุดท้ายก็คือหลัก 7R ของนักจัดซื้อที่ควรมี ยกเว้นข้อใด ตัวเลือกที่ 1 นะคะ right quality ค่ะ ซื้อให้ได้คุณภาพที่ต้องการนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ right decision ค่ะ ตัดสินใจที่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ค่ะ ตัวเลือกที่ 3 นะคะ right price ค่ะ ซื้อสินค้าให้ได้ราคาที่ ยุติธรรมและเหมาะสมค่ะ และตัวเลือกที่ 4 right time ค่ะ ส่งสินค้าให้ได้ตามเวลาที่ต้องการ ให้เวลาในการคิดคำตอบสักพักนะคะ หมดเวลาค่ะ โชว์คำตอบที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องขึ้นมาได้เลยค่ะ และคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือ ข้อ 2 นั่นเองค่ะ และผู้ชนะของวันนี้ คุณเตยนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอเชิญคุณเตยกล่าวความรู้สึกที่ได้เป็นผู้ชนะหน่อยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ แล้วก็ ไม่คิดว่าจะได้รางวัลนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็คืออาจารย์ค่ะ หนูพูดได้ใช่ไหมคะ
พูดได้เลยค่ะ เต็มที่
พูดได้ใช่ไหมขอบคุณอาจารย์ดาวมากเลยค่ะ ที่ได้สอนวิชาจัดซื้อให้นะคะ แล้วก็ได้นำบทเรียนค่ะ มาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอเชิญผู้เข้าแข่งขัน ท่านต่อไปกล่าวความรู้สึกในวันนี้เลยค่ะ
ก็ พอขอชอบกินสับปะรดนะคะแล้วก็ชอบกินกล้วยด้วยค่ะแต่ว่าที่อเมริกาค่ะเขามีกล้วยชนิดเดียวใช่ไหมคะแต่ว่าพอได้โอกาสกลับมาเมืองไทยค่ะเขาก็มีกล้วยหลายชนิดค่ะแล้วก็ <coughs> ขอโทษนะคะคนต่อไปได้เลยค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่น ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณเตยด้วยนะคะนี่เลย ค่ะที่ชนะไปได้นะคะถ้าเป็นนางงามเขาเรียกว่าอะไรนะคะสมมงเนาะสมมงสัมภาษณ์อยู่ อะไร ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ก็รู้สึกว่าสวยมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าฉลาดฉลาดมากเลยค่ะที่ตอบได้ แต่ที่วันนี้คุณเตยเขาได้ไปก็แค่ พระจัดสรรให้เท่านั้นแหละค่ะ
ไปที่คนต่อไปดีกว่าค่ะ
นอนที่ไหนก็นอนได้ แต่อย่าไปนอนใกล้คนหลายใจ โอ้กูนี่หว่า แก้วน้ำก็สวยดีนะ
งั้นวันนี้เราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าค่ะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าของรายการจื้อศาสตร์จัดซื้อกันได้เลยค่ะ